โดนัลด์ทรัมป์ในวัย 77 ปี กล่าวต่อที่ประชุมสุดยอดประจำปีของพันธมิตรชาวยิวพรรคริพับลิกันที่ลาสเวกัสรัฐเนวาดานะคะ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาบอกว่าเขาจะสกัดผู้ก่อการร้ายเคร่งศาสนาอิสลามไม่ให้เข้าสหรัฐด้วยการนำคำสั่งห้ามเข้าประเทศกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งทรัมป์ประกาศใช้คำสั่งดังกล่าวอย่างครอบคลุมกับผู้เดินทางมาจากอิหร่าน ลิเบีย โซมาเลีย ซีเรีย เยเมน อิรัก และซูดาน ตั้งแต่ที่รับตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี 2017 แม้ว่ามีคนฟ้องศาลว่าเป็นการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มผู้นับถือศาสนา แต่นโยบายนี้ได้รับความนิยมจากฐานเสียงของเขานะคะ ต่อมาโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตก็สั่งยกเลิกคำสั่งนี้เมื่อเขาเข้ามาดำรงตำแหน่งในปี 2021 เวทีนี้เนี่ยเป็นการประชุมของกลุ่มผู้บริจาคชาวยิวที่ทรงอิทธิพลในสหรัฐ นอกจากทรัมป์แล้วยังมีผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรคริพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งปี 2024 ขึ้นเวทีกันอีกหลายคน อย่างเช่นรอน ดิแซนติส ผู้ว่าการรัฐฟลอริดา ที่กล่าวว่าเหตุโจมตีฮามาส กลุ่มฮามาสที่โจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมเนี่ยเป็นเหตุโจมตีชาวยิวที่ร้ายแรงที่สุด นับจากเหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ขณะที่สวทิมสกอตรัฐเซาท์แคโรไลนาที่กล่าวว่าต้องมีเคมีบำบัดทางวัฒนธรรม ในการต่อสู้กับมะเร็งร้ายอย่างกระแสต่อต้านชาวยิว และนิกกี้เฮลี่ อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ ก็ประกาศว่าจะแก้ไขนิยามคำว่าต่อต้านชาวยิว ให้ครอบคลุมไปถึงการไม่ยอมรับสิทธิการดำรงอยู่ของชาวอิสราเอลด้วยค่ะ
The world is on fire.